สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับพวกเราทั้งสองคนกันอีกแล้วนะคะ
ดิฉันนางสาว Wanatchaya Suetrong รหัส ศูนย์หนึ่งห้า ค่ะ
ดิฉันนางสาวสุเรดาหัตถเจนะคะ รหัส ศูนย์หนึ่งเก้า ค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราสองคนนะคะก็จะมาวิเคราะห์คลิปที่อาจารย์สอนพี่ๆนะคะ ในรายวิชาทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ เราไปเริ่มที่ประเด็นแรกกันเลยค่ะ ประเด็นแรกนะคะก็คือได้พัฒนาทักษะ ห้า ซี เอส ครบไหมนะคะคำตอบก็คือครบค่ะ เพราะว่ากิจกรรมในชั้นเรียนที่อาจารย์สอนนะคะ มีทั้งกิจกรรมที่ทำแบบกลุ่ม และก็กิจกรรมที่ให้เราดูคลิปวิดีโอนะคะ เพื่อให้เกิดการวิเคราะห์ไตร่ตรองและการใคร่ครวญค่ะ โดยในกิจกรรมต่างๆนะคะ จะช่วยพัฒนาทักษะ ห้า ซี เอส นะคะ ก็คือ Communication ค่ะ
ทักษะการสื่อสาร
Collaboration
ทักษะความร่วมมือ
Critical Thinking
การคิดอย่างมีวิจารณญาณ
Creative Thinking
การคิดอย่างสร้างสรรค์
และ Contemplation ค่ะ
ทักษะการไตร่ตรองหรือใคร่ครวญนั่นเองค่ะ
ซึ่ง ห้า ทักษะนี้นะคะ ก็จะอยู่ในการทำกิจกรรมทุกกิจกรรมในชั้นเรียนค่ะ ถ้าหากว่าขาดทักษะใดทักษะหนึ่งไปนะคะ ก็จะทำให้กิจกรรมมีความบกพร่องและเกิดปัญหาในระหว่างการทำกิจกรรมได้ค่ะ
ค่ะในประเด็นที่สองกันนะคะก็คือรุ่นพี่ได้พัฒนาทักษะอะไรจากกิจกรรมใดใช่ไหมคะก็คือพวกหนูนะคะคิดว่ารุ่นพี่นะคะได้พัฒนาทักษะ collaboration นะคะคือทักษะความร่วมมือค่ะและก็ทักษะ communication นะคะคือทักษะการสื่อสารค่ะจากกิจกรรมการเรียงแก้วค่ะเพราะกิจกรรมการเรียงแก้วนะคะเป็นกิจกรรมที่ทำกันแบบกลุ่มค่ะดังนั้นทักษะความร่วมมือและทักษะการสื่อสารนะคะจึงจำเป็นในการทำกิจกรรมเป็นอย่างมากเลยค่ะถ้าทุกคนในกลุ่มนะคะขาดความร่วมมือแล้วก็ขาดการวางแผนและการสื่อสารกันในกลุ่มนะคะจะทำให้เกิดปัญหาค่ะและเกิดความคิดที่ขัดแย้งกันค่ะซึ่งจะส่งผลให้กิจกรรมนะคะไม่ประสบความสำเร็จตามที่หวังไว้ค่ะ
ประเด็นที่สามนะคะ ทักษะใดเด่นสุดหรือว่าเน้นมากที่สุดนะคะ คำตอบก็คือ collaboration ค่ะ ก็คือทักษะความร่วมมือค่ะ เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่เน้นการทำงานกันเป็นทีม ซึ่งจะต้องอาศัยทักษะความร่วมมือกันในกลุ่ม และก็เพื่อนในชั้นเรียนค่ะ อีกทั้งยังต้องอาศัยความร่วมมือจากเพื่อนที่คอยเป็น safety ให้กับเรา เราจะทำให้เรารู้สึกว่ามีความปลอดภัย ในการทำกิจกรรมถ้าขาดทักษะความร่วมมือไปก็จะส่งผลให้กิจกรรมนั้นไม่ประสบความสำเร็จค่ะ
ค่ะในประเด็นสุดท้ายเลยนะคะก็คือได้เรียนรู้เนื้อหาอะไรจากคลิปนะคะแล้วก็ได้เรียนรู้ส่วนอื่นๆอะไรบ้างนะคะก็คือพวกหนูนะคะได้เรียนรู้ในเรื่องของการทำงานเป็นทีมค่ะเพราะว่าเราจะต้องมีความร่วมมือกันรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นคิดถึงส่วนรวมมากกว่าส่วนตนและเคารพการตัดสินใจของหัวหน้าทีมค่ะซึ่งในฐานะที่พวกหนูนะคะเป็นนักศึกษาวิชาชีพครูนะคะและจะต้องเป็นครูในอนาคตค่ะ ซึ่งจะต้องเป็นทั้งผู้นำและผู้ตามนะคะในเวลาเดียวกัน ดังนั้นนะคะทักษะ ห้า ซี เอส นะคะจึงเป็นจึงจำเป็นอย่างมากค่ะในการทำงานในสายอาชีพนี้นะคะ อีกทั้งนะคะพวกหนูจะนำความรู้และก็ทักษะเหล่านี้นะคะไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันค่ะเพื่อนำไปพัฒนาตนเองและพัฒนานักเรียนในอนาคตได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ พวกหนูก็ขอจบคลิปเอิ่มวิเคราะห์ ในเรื่องประเด็นต่างๆสำหรับวันนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ